ทุกท่านกันเลยอยู่กับต้นไม้เองนะครับผม วันนี้ต้นไม้ก็จะมาเล่นเกมกันนะครับผม มาเลย โอเค เรียบร้อย ต้องมาเข้าเกมกัน เกมก็เหมือนเดิมพิซซ่าสโมเลเตอร์ ไปกันเลยครับ นี่ โอเค ไม่ดูอะครับผม เดี๋ยวคนบอกว่าเบื่อมากเลย โอเคปะก็ดูว่า เดี๋ยวทุกคนเบื่อกันนะครับผม ถ้าดู อันนั้นไปนะครับผม โอเคปะเข้าเกมกันเลย ก็จะเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ว้าว ตอนนั้นเพื่อนยังไม่มีสีฟ้าๆนั่นเลย มันเป็นสีเหลืองนะทุกคน ว้าวแล้วก็เอื้อแล้ว ดูครับผมร้านหนู ว้าว สวยมากเลยครับ มันก็จะแหลกๆนะครับผม เพราะว่าเรานั้นนะ ดูดีๆมันก็แหลกนะครับผม เพราะว่ามันแหลกแหลก ห้าพันยังซื้อไม่ได้ นะครับผม สามพันก่อน รอให้มันสามพัน โอเค โอเค รอไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้คือที่ไว้สำหรับ คุยกับคนอื่นนะครับผม เพื่อแบบเราอย่าเอา พวกนี้มานะครับผม โอเค ไปดูกันต่อเลย ต้องรอตลอดนะ ดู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 ดิครับผมมีหลายชั้นมาก ดูดิเขาปิ้งชีส โอเค ได้แล้ว เมื่อวันก่อนมันไม่ได้นะทุกคนครับ โอเค โอเคครับผมบึ้งตายแล้วชัด โอเค กดรู้เลย ถ้าใครไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ บอกมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค พิซซ่า โอเคนะครับผมนำไปอันนึงว้าว มันก็เป็นท็อปปิ้งอันสุดท้ายเอาไม่ได้นะครับผม ท็อปปิ้งอันสุดท้ายไม่ได้ จัดเลยโย้ย รอไป โอเคนะผม อืม โอเครอไปเรื่อยๆโอ้ไม่เอาไม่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  ว้าว ว้าวมีคนกินเยอะแยะไปหมดเลยดูดี ว้าวแหลกๆมากถึงกับแหลกมากเลยมีคนเล่นเยอะป่ะนะ โอเคปะไปกันดีกว่า เรายังซื้อตรงนี้ไม่ได้นะคะผม เราจะต้องรอป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะรอเราก็ไปซื้อคอปปิ้งกันนะครับ โอเคแล้วมันอยู่ที่เดิมนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยถ้ามันเสียงดังไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมอื่นนะคะ โอเค ว้าว เราต้องหนึ่งหน้า โอเคซื้อไม่ได้แล้ว ว้าว ว้าว โอเค ไปกันเลยครับ ตังค์เราก็ยังไม่พอ เรามากันสามคนเลยแก เฮ้ยมีคนโทรมา ว้าวครับผม อืม หน้าไหน หน้าไหนนะ อืม ใบยี่แค่ ไหนนะนึงนะ โอเคแป๊บนึงนะ C A N ใช่ไหม ว้าวเราไม่รู้ใช่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่คืออะไร คนทำไมมาด้วย ไม่รู้นะครับผมมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปก่อนนะ บ้านเลขที่ห้า ใช่ไหม บ้านเลขที่ห้าโอเค บ้านชื่อเลขที่ห้าบ้านเลขที่ห้า หนึ่ง อันนี้ก็สองสามโอเค แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ T H T H I S ใช่ไหม T H I S ใช่ไหม นั่นกันเลย T H I T H E ก็ได้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองไปกันนะครับผมคนทุกท่านกันนะครับ โอเคไป เราก็มาลงมันกันน่าจัง โอเค เก็บกันเก็บกัน โอเคแล้วก็ ใช่ไหม จะเป็นยังไง ไม่ใช่นะครับทุกคนเว้ย ขอตายก่อนแป๊บนึงมันไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมเรายังไม่รู้ ขอโทษจริงๆด้วยนะครับ ว้าวว้าวสไลเดอร์นี้ก็สนุกดีนะเนี่ย ทุกคนบอกมากันด้วยนะครับนี่คือเครื่องอะไร เราจะไปที่ไหนเฮ้ย เดี๋ยวนี้ล่ะครั้งนี้ล่ะ เออเรามาแบบตึ้งได้ ว้าวถ้าเราชนอันนี้มันก็จะแบบ ให้มัน โอเคโอเคถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้ อ่าอ่าอ่า เขาตาอบเลย เรามีพลังวิเศษจ้า ใช่ไหมครับผมเออว้าวก็ได้ เรารวดเร็วได้ผมเอ้ย เออเรามีพลังพิเศษจะสามารถเดินบนนี้ได้ แล้วแบบโอเคคือถังขยะโอ้ว้าว ขึ้นไม่ได้ด้วยว้าวขึ้นได้แล้ว คือทางขึ้นนะครับแต่ไม่มี ที่ขึ้นนะครับผมยังไม่ได้สร้างนะครับผม สี่พันห้าร้อยมาเลยจัดมา ทีนี้เราก็มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วโอ้ว้าวขับได้ด้วยว้าว ว้าวดีดีแล้วดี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  ว้าว โอเค ว้าวมีรถส่งพิซซ่าแล้ว โอเคให้มันดีๆก่อนโอเค เขาอยากไปส่งบ้าง โอเคเดี๋ยวเราไป ดีละถูกต้องไหม อืม เดี๋ยวนี้ล่ะ ไป เอเอ ดูครับทุกคน เราลองไปเรื่อยๆ เผื่อ มัน มีนะผม โอเคไปไปกันก่อน อืม อืม ดีเยอะดี แก ไหนตัวดีแบบ ไหนไม่ แบบไหน อืมไหนบ้านไหนที่มีแบบนี้เนี่ยผม D E อันนี้ไม่มี D E อันนี้ก็ไม่มี D E นะครับ อันนี้ก็ไม่มี D E อันนี้ก็ไม่มี D E อันนี้ก็เหมือนกัน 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 อันไหนล่ะทุกคน ไม่รู้นะผม อ่ะ ลองส่งไปอันหลายๆอันก่อน บ้านเลขที่ห้า แล้วเรารู้เราจำได้ คุณมันแฮปะครับผม อือฮึ มันกัน ว้าวไม่เชื่อ ว้าว ว้าว โอเค โอเคครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ แต่ เราไม่รู้นะครับผมว่าท็อปปิ้งอันไหนนะครับผมที่เขาได้ โอเค ท็อปปิ้งเอาที่เราเอามานะ เอามาโอเค โอเคได้แบบ โอเคไม่ใช่ครับผมมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค นะคะวันนี้ก็แล้วกัน ยังไม่นะครับผมเขาจะเอาอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้ เชี่ย กลับบ้านยังไง ไม่ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ ก็ต้องตายยังไงล่ะ เฮ้ยบ้านสวย เอาตัวข้างๆหายไปแล้ว บ้านเพื่อนเจ๊ง บ้านเพื่อนเจ๊งดูดิครับมีลูกค้าเยอะเลย ท่านผู้ชมนะครับดูดิครับท่านผู้ชม คนดังเยอะนะครับ โอเค เป็นประมาณเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ